หลวงปู่ปานวัดบางนมโค พระนครศรีอยุธยา ท่านได้เคยเมตตาสั่งสอนแนะนำลูกหลานไว้ว่า หากลูกหลานต้องการมีความคล่องตัวไว ร่ำรวยไว ก็ให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ก่อนที่จะเดินทางไกลให้ทำทานก่อน จะใส่บาตรพระก็ได้ มอบเงินให้พ่อแม่ก็ได้ เอาข้าวให้ลูกหมาลูกแมวก็ได้ เรียกว่าทำทานก่อนไป 2. หากพบพระสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารในร้าน ให้เข้าไปปวารณาถวายค่าภัตตาหารมื้อนั้น หรือนำปัจจัยไปจ่ายให้กับแม่ค้า แล้วจึงไปบอกกล่าวกับพระท่าน 3. หากพบเห็นพระสงฆ์ในระหว่างที่เรากำลังเดินทาง ให้จอดรถลงไปถวายของกับท่าน เช่น ภัตตาหาร น้ำดื่ม เป็นต้น หากเป็นเพลาหลังเพลแล้ว ให้ถวายน้ำดื่ม เครื่องดื่ม ผลสมอ มะขามป้อมกับท่าน 4. ให้เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรอย่างน้อยหนึ่งไตร ในงานกฐินทุกปี หากทำได้เช่นนี้ ใครอื่นจน ใครอื่นลำบาก ลูกหลานทุกคนก็จะไม่ลำบากยากจนเหมือนคนอื่น พระคุณหลวงปู่ปานยังได้เคยกล่าวไว้อีกว่า ข้าไม่เคยเห็นใครที่ซื้อโลงศพแจกเขา หรือทำบุญบริจาคโลงศพแล้วจะจนลงเลย เห็นมีแต่คล่องตัวร่ำรวยขึ้น ผู้ใดปรารถนาความคล่องตัวร่ำรวยขึ้น ก็ให้พากันปฏิบัติตามที่พระคุณหลวงปู่ได้เมตตาแนะนำสั่งสอนนะลูก คนที่จะไม่เกิดต้องทำอย่างไร 1. รักษาศีลให้บริสุทธิ์ คนไม่มีศีลเป็นคนระยำ จำไว้ให้ดี ถ้าเราอยากจะเป็นคนดี เราต้องเป็นคนมีศีล ถ้าเรายังปฏิบัติศีลไม่ได้ ให้รู้ตัวว่าเราระยำเต็มทีแล้ว เลวเต็มทีแล้ว ให้รู้ตัวไว้ อย่าเป็นคนเข้าข้างตัว จงเป็นคนรู้ตัวดีกว่าคนเข้าข้างตัว 2. รักษาสมาธิให้ตั้งมั่น ซึ่งเป็นของที่ไม่ต้องลงทุน 3. ปลงสังขารไว้ว่า โลกทุกโลกเป็นแดนของความทุกข์ สังขารทุกสังขารเป็นดินแดนของความทุกข์ เราจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี พรหมก็ดี ก็ไม่พ้นทุกข์ ถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ต้องการโลกทั้งสามประการ และไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกก็ดี เทวโลกก็ดี พรหมโลกก็ดี ไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆก็คือพระนิพพาน ภาวนาไว้ว่า สิตตะมหานิพพานัง หรือนิพพานังเฉยๆก็ได้ นึกไว้ว่านิพพาน เราต้องการพระนิพพาน โลกนี้ทั้งหมดเราไม่ต้องการอะไร ความรัก ความเกลียด ความโกรธ ความเร่าร้อน เราถือเป็นธรรมดา อะไรจะมากระทบกระทั่ง นั่นถือเป็นเรื่องธรรมดา เราจะเปลื้องสมบัติสภาวะการต่างๆของโลกให้สิ้นไป เชื่อหรือไม่ว่าถ้าทำทั้ง3ข้อนี้ได้ มีโอกาสได้ไปนิพพาน เหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ทั้ง3ข้อที่ได้กล่าวมานั้น คือหลักสูตรย่อของพระพุทธศาสนา นั่นคือไตรสิกขานั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา ถ้าทำทั้ง3ข้อให้ถึงที่สุด ก็มีโอกาสจบกิจในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อปาน หลวงพ่อจง แปลงกายเป็นเสือ ทดสอบคณะธุดงค์ โดยหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง บรรดาท่านทั้งหลายก็ปรากฏว่า มีเสือลายพาดกลอนสองเสือ อาตมาจะไม่เรียกว่าสองตัว ทั้งนี้เพราะว่าจะเป็นการปรามาสครูบาอาจารย์ สองเสือย่างสามขุมเข้ามา ท่าทางดุดันองอาจมาก ทำท่าคล้ายกับว่าจะกินพวกเรา ทั้งสามคนเห็นเข้าก็นึกในใจว่าเสือมาแล้ว ทุกวันเราเห็นแต่เพียงเสือปลาบ้าง เสือดาวบ้าง แต่วันนี้เจอลายพาดกลอน แล้วก็ยาวมากใหญ่มาก ถ้าแกจะกินเราก็รู้สึกว่าสามคนอิ่มพอดี ทุกคนตั้งใจเลิกพูด เพราะว่าทุกคนยังกลัวตายอยู่ ก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมา ถ้าเสือทำร้ายเรา เราก็ต้องตาย แต่ความตายของเรามีความหมาย นั่นคือถ้าเราตายเวลานี้ เราจะไปอยู่พรหม นี่ผู้พูดผู้เขียนนะ คิดอย่างนี้อีกสององค์เขาคิดอย่างไรก็ไม่ทราบ อีกสององค์ดูเหมือนว่าจะตั้งใจไปนิพพานเลย แต่ว่าผู้เขียนเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพาน ก็คิดว่าถ้าตายเวลานี้เราอยู่พรหม ทำไมจึงจะไปพรหม ถ้าหากว่าเราจะไปชั้นดุสิตไม่ได้หรือ ในเมื่อเราปรารถนาพุทธภูมิก็มีความรู้สึกว่าชั้นดุสิตมีนางฟ้ามาก พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นหมื่นๆ ถ้าไปอยู่พรหมเราอยู่คนเดียว พรหมองค์หนึ่ง วิมานหลังหนึ่ง มีพรหมองค์เดียวไม่มีบริวาร สำหรับบริวารก็มีวิมานคนละหลัง ไม่อยู่ร่วมกัน เราชอบ อารมณ์เป็นสุข เมื่อตัดสินใจแล้วก็เริ่มจับอานาปานสติ แล้วเสือก็ย่างสามขุมเข้ามา หลับตานึกภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นชัดแจ่มใสมาก เห็นตามเดิม ท่านอยู่กับลุงพุทธ คือมหาพุทธ เห็นท่านทรงแย้มพระโอษฐ์ก็ชื่นใจ คิดว่าเอาละช่างมัน คราวนี้กายเนื้อมันจะตาย แต่กายที่ไม่ใช่กายเนื้อเราจะไปพรหม แล้วเสียงลุงพุทธก็ถามมาบอกว่า ไปแค่พรหมนะ พอใจแล้วหรือ ก็เรียนท่านบอกว่า ในเมื่อมาจากพรหมก็ขอไปพรหม ท่านก็บอกว่าไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือ เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ก็บอกว่าผู้หญิงมาก และผู้หญิงที่นั่นก็สวยมาก เกรงว่ากำลังใจจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไป เดี๋ยวกังวลจะมีมาก ก็ขอไปอยู่พรหม ไปอยู่คนเดียว ท่านก็บอกตามใจ นั่งสมาธิไป จิตใจจับที่ภาพพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ไม่ไปไหน ก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารของเสือ เวลานี้ช่างหัวมันไม่สนใจแล้ว แล้วก็ประกอบกับความรู้สึกว่า คิดว่าดี ถ้าตายเวลานี้ดี เราอยู่กับพระพุทธเจ้า อย่างไรอย่างไรเราก็ไม่ลงนรก จิตใจชุ่มชื่น ต่างคนต่างทำสมาธิกัน อีกสององค์เขานึกอย่างไรอาตมาไม่ทราบ สักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กิน พอลืมตาขึ้นมาดู เสือนั่งข้างเฉยๆ นั่งมองคนนั้น นั่งมองคนนี้ ในเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามเสือว่า ทำไมแกจึงไม่กินฉันล่ะ เสือขยับหนวดขยับปากก็บอกว่า เสือสองตัวไม่กินโว้ย เสือสองตัวนี่อยากจะรู้ว่า ลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ป่าศรีประจันนี้ มันจะมีกำลังใจขนาดไหน มันจะมีความกล้าหรือความกลัว การตัดสินใจผิดหรือตัดสินใจถูก เสียงเสือตัวที่พูดตัวแรก เสียงเหมือนหลวงพ่อปานชัด เสือพูดภาษาคน และเสือที่สองที่พูดเบาๆ เหมือนเสียงหลวงพ่อจง ท่านบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้ถูกต้องทุกองค์ สององค์นั้นตัดสินใจเพื่อนิพพานตรง เพราะเป็นพุทธสาวก ปรารถนาสาวกภูมิถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้ และองค์นี้ปรารถนาพรหมก็ดี เพราะปรารถนาพุทธภูมิตั้งใจไปพรหม รวมความว่าทุกองค์ตัดสินใจถูก ความกลัวย่อมมีแก่คนทุกคน บุคคลใดถ้ายังไม่เป็นอรหันต์ก็ตาม ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า ยังไม่ใช่ม้าอาชาไนย หรือไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิต้องกลัว แต่การกลัวของพวกคุณทั้งหมดถูกต้อง เป็นการกลัวที่ถูก คือกลัวเสือจะกิน แต่ก็ไม่กลัวในการที่จะไปเป็นพรหม ไปนิพพาน หลังจากนั้นเสือทั้งสองเสือค่อยๆคลายตัว เป็นหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อจง ในเมื่อกลายเป็นหลวงพ่อทั้งสอง ก็ลุกขึ้นกราบท่านด้วยความเคารพ อิ่มใจชื่นใจน้ำตาไหล ท่านถามว่าดีใจหรือ บอกดีใจขอรับ ถามว่าหลวงพ่อเป็นเสือได้อย่างไร ท่านบอกว่ามันเรื่องของฉัน ฉันจะเป็นเสือจะเป็นแมว ฉันจะเป็นอะไรมันเรื่องของฉัน ไม่ต้องถาม พวกเธอทำตามคำสั่งได้ดีที่สุด แล้วการกระทำของพวกเธอทั้งหมดมันไม่พ้นสายตาของฉัน ก็ถามว่าหลวงพ่อส่งตาทิพย์มาดูหรือ ท่านก็เลยบอกว่างานของฉันมาก ไม่มีเวลาจะดูพวกเธอ แต่เทวดาเขารายงานอิริยาบถที่เธอทำ เธอจะนั่งท่าไหน จะนอนท่าไหน เขาบอกหมด ก็รวมความว่าไม่พ้นสายตาของท่าน เพราะเทวดาบอกท่านก็เลยบอกว่า วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ทุกองค์ก็ตั้งใจไปพระมหาจุฬามณีเจดีย์สถานก็แล้วกัน ไปตั้งใจอธิษฐานว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้อรุณจึงจะลง ถ้าตัดสินใจอย่างนั้น พอได้อรุณปั๊บ มันจะเคลื่อนลงทันที เมื่อท่านสอนแบบนั้นแล้ว ท่านก็หายไป เราก็กราบตามหลังท่าน ไม่รู้ว่าท่านไปอย่างไร ร่องรอยก็ไม่มี เงาก็ไม่มี ไม่รู้ว่าหายไปไหน